เข้ามาใกล้อีก แล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะพูดแบบนี้ตลอดเลยนะ
ได้อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
แบบตลอดเลย
ขอสปอนเซอร์อย่าเจ็บคอด้วย อะไรนะคะ
ฝาก Shopee ได้เลย
เอาให้ขาย Shopee ก่อนเลยใช่ปะ
พูดถึงแคมเปญ พูดถึงแคมเปญวันนี้ค่ะที่มาร่วม สิบเอ็ด สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดคุ้มมากค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจ เพราะว่า Shopee เป็นอะไรที่แบบว่ามี flash sale อะไรสนุกสนานมาก
เออ
นะคะ ก็จะได้ราคาที่คุ้มค่า แล้วก็มีเกมโชว์ มีเกมสนุกต่างๆ ก็วันนี้คือแบบมาเล่นแล้วก็มีน้องแบมแบมด้วย สนุกมากค่ะ
อ๋อ
ชอบมาก
เตรียมตัวยังไงคะ
ค่ะ
เตรียมตัวยังไงคะมีแบมแบบ
ก็ต้องเตรียมใช่ เพราะว่าต้องมีแบมแบมก็ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด
อ่า
นะคะ ก็ต้องแบบเต็มที่เพื่อน้อง แล้วก็เพื่อไม่ใช่เพื่อทีมนะคะ เพื่อน้อง
ต้องยอมแพ้
ไม่แพ้
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอ
แพ้ไม่ได้แต่สุดท้ายก็แพ้นะคะ ค่ะ
ค่ะเชิญชวนขายช็อปนิดนึงค่ะกับ
อะไรนะคะ
แนะนำโปรโมชั่น
โอเค
แนะนำ
ก็เชิญชวนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคือ Shopee ก็จะมีแคมเปญพิเศษอยู่ตลอด แล้วก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้งนี้เป็น big campaign ที่คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ฝากสำคัญคือนอกจากแคมเปญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ฝากร้าน Charmate Thailand Official ใน Shopee ด้วยนะคะ ใบย่อค่ะ
อ่า
ลดเยอะสุดๆค่ะ ลดแลกแจกแถม แล้วก็มีไลฟ์กับ Shopee อยู่ตลอดเลยค่ะ
อืม
อืม
อะค่ะ
ค่ะอ่ะ ถึงเรื่องที่พวกคุณอยากคุยแล้วแน่นอนเลยค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อยค่ะ
อัปเดตหัวใจกันหน่อย
หวานมากเลยที่ผ่านมา
เออต้องบอกว่าอัปเดตหัวใจใช่ไหมคะ
หัวใจค่ะ
รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจ
อ่า
ที่ได้เจอพี่ๆนักข่าวทุกคน
อ๋อ
อย่างอย่างก่อนอย่างแบบอย่างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเลยอ่ะก็จะเห็นเฮียแบบพาแฟนออกรายกงรายการต่างๆบ้างเนี่ยมันเหมือนเปิดมากขึ้นเนาะ
ค่ะ อ๋อ ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นรายการที่อาจจะเอ่อเป็นพี่ๆน้องๆกันด้วย เป็นพี่วูดดี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีรายการอื่นๆนอกเหนือจากนั้นที่พาไปก็ต้องบอกว่าจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วก็คือไปขายของค่ะ
อ่า
<laughs> ไม่ก็ไปแบ่งปัน moment ดีๆ เพราะว่าแบบเหมือนบางบางทีมีอะไรที่แบบเออเราคิดว่าเป็น content ที่เหมาะแล้วไปเล่าได้อะไรแบบเนี้ยไปพูดถึงกันได้ก็จะเชิญชวนเอ่อคุณธนพลเขาไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า คุณธนพลเขามีเขินไหมคะก่อนออก
อะไรนะคะ
เขามีเขินเขินบ้างไหมคะ
ก็ก็มีก็มีแต่ว่าก็จะมีเตรียมกันไว้ค่ะว่าอันไหนถ้ารู้สึกตอบหรือว่าไปไม่เป็นอะไรเงี้ย
ไอ้สกิขา
สะกิดขา <laughs>
อ่า
ช่วงนี้เขาเริ่มชินหรือยังครับ
ค่ะ เริ่มชินหรือยังก็จริงๆก็ไม่ไม่ชินหรอกค่ะ แต่ว่าก็คือแบบเหมือนถ้าแบบเหมือนอย่างที่บอกแบบเออเราอาจจะไม่ได้แบบไปทุกรายการไปบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเขาแบบเออ จะเขินๆด้วยแหละอืมก็อาจจะแบบว่าอะอย่างกรณีพี่วูดดี้อย่างเงี้ยรู้จักกันทั้งคู่ก็ชวนชวนเหมือนไปคุยพี่ๆน้องๆกันอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ปกติเขาพูดเก่งไหมอะคะ
อะไรนะคะ
เขาพูดเก่ง
พูดเก่งไหมก็ ก็ประมาณนึงประมาณนึงประมาณนึงค่ะ
อืม
อืม
ากขึ้นเรื่อย
เออไม่ไม่ได้เรียกว่ามากคือสม่ำเสมอแล้วกันค่ะ
อ๋อจังหวัดอยู่แล้ว
สม่ำเสมอ
อ่า
ใช่ใช่เน้นสม่ำเสมอ
ๆ หลายคนจะนึก moment เชียร์หวาน เวลาคุยกันเป็นเสียงสองเสียงสาม
ค่ะเอ่อ moment พิเศษเราก็ต้องเก็บไว้ให้คนพิเศษค่ะ
เวลาคุยคุยยังไงอะคะ
<laughs> โทษนะคะดิฉันต้องคุยกับคุณเหรอคะเนี่ย
เก็บเสียงนี้ไว้คุยคนเดียวเหรอคะ
เขาต้องคบเป็นคุณธนพลเหรอคะเนี่ย
โหโห
โอ้โห
แค่โวก็ไม่ได้ไม่ไหวใช่
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคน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 คนนี้คนนี้คนนี้
ไหมครับ เชียร์ไม่ไหวใช่ไหมครับ
ใจเต้นละคนนี้ก็ไม่ได้
โอ้
<laughs> ก็จะมีความน่ารักแหละมีความน่ารักแล้วคือเขาลุกขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบเขาเขาจะมีความคิดเล่นอะไรเงี้ยแบบเหมือนบางทีแบบเออ ชอบชอบเปลี่ยนแบบว่าตัวลอลิงอะไรเงี้ยเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยฮัลโหลบางทีเขาก็จะไฮโย
ไอ้โหยอย่างเงี้ยเหรอ
มีลูกเล่นสายแบลไปสายแบลใช่ไหม
ไฮโย
แบลกรุบแบลกรุบ
ไม่ใช่ดิฉันนะคะเขานะคะ เออแบบไฮโยแบบแบบขำๆเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือคือเขาเสียงสองเสียงสามมากกว่าเรา
หลังๆหลังๆเริ่มจะมากกว่าแล้วนะคะใช่ค่ะ
เราชอบไหมคะ
อ๋อชอบค่ะ
ชอบชอบเสียงเขา
เออชอบเขา
อ่ะหลายคนก็ลุ้น
โทษนะคุณปูมาขนาดนี้คุณจะให้ดิฉันตอบว่าอะไร
อ่ะหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีวี่แวววิวาห์แล้วหรือเปล่าอะไร
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าเออก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบอยากเห็นแบบว่าเออลงเอยหรือแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคู่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อ่ะ ให้ให้เวลาเป็นตัวที่ที่ช่วยช่วยกำหนดกันไปละกันอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคือว่าทั้งเชียร์ด้วยแล้วก็ทั้งเขาด้วยคือมันก็คนสองคนเนาะคือศึกษากันแบบเอ่อดูแลกันแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อมันก็ต้องใช้เวลาเป็นเป็นช่วยเครื่องช่วยด้วยอะค่ะ
จริงๆเริ่มมีพูดคุย
คือถ้าถ้าด้วยตามวัยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีพูดกันแหละว่าแผนอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าคือแบบถึงขนาดว่าโอ๊ยจะ ตอบตอบชัดเจนว่าจะเป็นตอนนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังค่ะยัง
จริงๆ sense sense ผู้หญิงมันเริ่มมีว่าเขาจะขอฉันหรือยังเขาจะขอฉันไหมหรือแบบอะไรมีมี moment แบบ
เอ่อตอนนี้ดิฉันถ้าเซนดิฉันเนี่ยสงสัยดิฉันจะหรือดิฉันต้องขอเขา
เหรอ เขาดูนิ่งไปเหรอ
หยอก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 ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือจริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเป้าหมายตอนนี้คือมันทั้งคู่เนี่ยมันเรื่องงานที่ชัดเจนมากๆทั้งคู่เลยอะค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นก็เดี๋ยวอาจจะให้เวลาไปอีกสักพักนึงอะไรแบบเนี้ย
กี่ปีดิ เดือนสองเดือน
อะไรนะคะ สักพักนึงก็คืออาทิตย์หน้า
อ๋อที่หน้า
นะคะ
เชียร์เชียร์เอาจริงๆส่วนตัวเราพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมที่จะมีครอบครัวยัง
ไม่ เนี่ย <laughs> เนี่ยถามแบบนี้ตอบไม่ถูกเหมือนกันเลย
อ่า
คือแบบเอ่อถ้าถามว่าแบบส่วนตัวพร้อมจะมีครอบครัวเราก็ตอบตอบยากตื่นเต้นเหมือนกันนะคือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเหมือนเราเรามีชีวิตอยู่กับอยู่กับครอบครัวอยู่กับการเป็นเป็นเป็นตัวเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันนึงอาจจะต้องมีมีครอบครัวขึ้นมาเป็นของตัวเองอย่างนั้นนะคะมันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะพูดกันตามตรงค่ะมันก็เลยแบบอ่ะอ่ะ ทำงานทำงานไปก่อนละกันอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันอยู่อะค่ะ
ถามใหม่อยากแต่งงานไหม
เอาแล้ว
ตอนนี้อยากแต่งงานไหม
โอ้
เขาขอกันเยอะ
เขามีขอมีแต่งมีเขามีขอมีแต่งมีอะไร
ถ้าเราไม่นึกถึงปัจจัยอื่นๆอะเรา
นะเชียร์
ตัวเราอะตัวเราอะอายุอานาม
วางเรื่อง
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเหมือนไม่ได้คุยเป็นเอาข่าวแล้วนะอยากรู้ ว่ามันเห็นน้องเห็นนุ่งกันมาแต่เด็กอะแบบเออ
แต่อ่อน
เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออกใส่ชุดมปลายอย่างเงี้ย
ผมบ๊อบ
จนปูนนี้แล้ว
อยากไหมอยากไหม
คนนี้ก็บอกถ้าเชียร์ไม่แต่งไม่ออกจากวงการ
อยากแต่งไหมเหรอคะ อืมก็ก็ใช้คำว่าจริงๆก็อยากอยากอยากมีการลงเอยกับกับการมีชีวิตคู่ที่ดีอะแหละ อืมแต่ถามว่าตอนนี้อยากแต่งเลยไหมก็ยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ อืมพูดจริงๆ เพราะว่าดิฉันแบบว่าซีเรียสกับงานมากจริงๆในช่วงนี้ค่ะ
มาเร่งไหม
ไม่ไม่ไม่มีใครเร่งเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวเราคือครอบครัวเขาก็ให้เราตัดสินใจเองอยู่แล้วอะค่ะอืม
เพื่อนมีเชียร์มีหนุนมีอะไรอย่างงี้มาแบบ
นี่จริงๆจะเชียร์ให้แบบมีแฟนยังยากเลยเชียร์ <laughs> คือแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบเออแต่งหรือว่าอยากที่จะแบบคบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบตัดสินเองตัดสินใจเองอย่างเงี้ยค่ะ อืม
อย่าง
อุ้ยตายแล้วเชียร์ไม่ขึ้นหงอยเลยอะ หงอยเลยอะ
ไปไม่ได้
เออไปไม่เป็นเลยอะ
พูดอะไรพูด
เออนี่รู้เลยว่าอยากจะถามว่าธีมอะไรคิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
หัวไหมว่า
อุ้ยหงอยเลยจบเลย
ชุดอย่างเงี้ย
แต่
เออ
ตัดจบ
สำหรับเราเราคิดไหมว่าเขาจะมี moment ที่แบบมากล้าคุกขอเอ้ย
เซอร์ไพรส์ขอ
เราแต่งงานเขาจะมี moment นั้น
อุ๊ยเราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้จริง
ถ้าเขามีเสียงสองเสียงสามเขาน่าจะมี
ๆ <laughs> ไม่รู้ต้องไปถามเขานะต้องไปถามเขาค่ะ ต้องไปถามเขา
แล้วอย่างนี้เราต้องแต่งตัว standby ตลอดไหมครับ
สวยตลอดคิ้วพร้อมอะไรพร้อมหน้าพร้อม
อะไรอย่างเงี้ย
หน้าชุดอะไรต้องพร้อมตลอด
หน้าพร้อมผมพร้อมเหรอ
เออ
เออ ทุกวันนี้ยังยืมเสื้อบอลใส่กันอยู่เลยอ่ะ เออ นึกสภาพหน้าพร้อมผมพร้อมแบบไม่ออกเหมือนกันนะอื
ต้องเตรียมแสกไว้ในรถอะไรอย่างงี้ไหม
ม อย่างนั้นเลยเหรอคะ โอ้ตายแล้ว ดิฉันดิฉันชอบสายตาพวกคุณตอนนี้จังเลย เออค่ะ
อ่ะคราวนี้ขอถามนิดนึงค่ะล่าสุดเนาะมีการ
ค่ะ
birthday ที่แอนซิเลียไปด้วยเป็นไงคะสำหรับคู่จิ้นของเราเรื่องนี้
ค่ะ อ๋อ ก็อันอันนี้ก็คือแบบว่าแฟนๆเขาก็จะคิดถึง moment แบบเชียร์กับพี่แอนอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบพอดีเพิ่งล่าสุดจะเป็นแบบวันเกิดพี่แอนเขาด้วยอะค่ะแล้วก็แบบเราไม่ได้มีโอกาสได้ happy birthday ตรงๆเลยแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าอ่ะชวนพี่แอนมาทำอะไรหน่อย แล้วก็แบบว่าเป็น moment พิเศษเซอร์ไพรส์ให้หน่อยอะไรแบบเนี้ยย้อนหลังให้พี่แอนค่ะอืม
เห็นติดทวิตเตอร์
โอ้ใช่เราก็ตกใจมันเลยว่าแบบโอ้เชื่อว่าแฟนๆคงคิดถึงจริงๆอะค่ะ เพราะว่าเหมือนจริงๆจากตอนซีรีส์จบไปตอนนั้นจนตอนนี้คือแบบเออเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอพี่แอนบ่อยอย่างเงี้ยพอแบบมี moment อะไรหน่อยก็เหมือนแฟนๆเขาก็แบบดีใจแหละดีใจแหละได้แบบไปกินข้าวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่แบบเขารู้สึกแบบอยากเห็นนะกินข้าวด้วยกันแบบหรือแบบ birthday กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะยัง support กันอยู่เลย
มีให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญนะคะเอ่อเป็นความรักที่มีต่อพี่แอนตลอดไปค่ะ อืมนะคะ
โอเค
โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยสวยๆก่อน
insert วิดีโอก่อนครับ
เราต้องแต่งแล้วอายุเราเยอะแล้ว
ทำงานก่อนโปรเจกต์เยอะไปหมดเลย
เชียร์ถ้า ถ้าพี่เป็นเชียร์พี่จะถามกลับ
อะไรถามกลับว่าถามกลับว่า
พี่จะถามกลับ แล้วพี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วพี่ล่ะแต่งยัง
อ๋อยังหา
เออ
อยู่นี้ก็คือโสดกันทั้งหมด
ยังหาไม่ได้เลยค่ะ
ยังหากันไม่ได้เลยอย่าว่าจะแต่งเลย
ใครทัน
อ่า
ฉัน
ทัน
อะไรนะ
วิธีไทยแลนด์
ตรงเนี้ยเกือบทั้งหมดนั่นแหละ
ก็ทันหมดนั่นแหละ
สาวผมบล็อกฉันจำได้
เออ
เอายัง ฉันไหว
ได้ได้ได้ส่งให้แล้วต้องดึงไปตรง
เดี๋ยวมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้